สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นจากหนังสือมหาลาภ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เลขเด่นจากหนังสือมหาลาภ งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขหน้าปกเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะตอนนี้ก็ให้ดู เลขข้างในเลยจ้า ข้อมูลรางวัลที่หนึ่งนะคะ หลักร้อยเด่นหนึ่งกับห้า หลักสิบเด่น สามกับสี่ส่วนหลักหน่วยนั้นเด่นสองกับแปดนะคะ สองกับแปด มาสังเกตดูนะคะสังเกตดูก็คือ เลขที่เด่นซ้ำๆกันก็คือเลขหนึ่งนะคะ นะแล้วก็เลขแปดนะคะ หรือแปดจะมา อีกครั้งหนึ่งนะคะงวดที่แล้ว งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนั้น เลขที่ออกนั้นแปด เก้าหรืองวดนี้แปดก็ยังจะติดมา หรือเปล่าคะ นะคะส่วนเลข ท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือเด่น ศูนย์ กับสี่นั้นเด่น หลักสิบนะคะส่วนสามกับห้านั้นเด่น หลักหน่วยนะคะ อันนี้ก็คือข้อมูล เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ฟ้าประทาน ฟ้าประทานให้มา เต็งหก รองห้า เต็งหกรองห้านะคะ งวดที่แล้วไม่เข้า ไม่เข้า คัมภีร์หวย เด่นเก้ากับหนึ่งนะคะ เด่นเก้ากับหนึ่งคัมภีร์หวย คัมภีร์หวยเด่นเก้ากับหนึ่ง งวดที่แล้วเข้าตัวรองนะคะแปดเก้า เข้าตัวรองนะคะ คัมภีร์หวยเด่นหนึ่ง ไม่ใช่ขอโทษนะคะขออภัยนะคะเด่นเก้า กับหนึ่ง เด่นเก้ากับหนึ่งนะคะ อันนี้คือเลขคัมภีร์หวย ฟ้าประทานเด่นหกกับห้า ต่อไป ต่อไปนะคะ ฟ้าประทานเด่นหกกับห้านะคะ ส่วนคัมภีร์หวยนั้นเด่นหนึ่งกับเก้า คัมภีร์หวยเด่นหนึ่งกับเก้า เรามาดูเลขข้างในนะคะ นี่เป็นเลขผีบอกนะคะ ซึ่งตรงกันกับ อะไรนะที่เด่นหนึ่งกับเก้าเมื่อกี้นี้ อันนี้คือเลขผีบอกนะคะ เลขธงชัยก็เด่นหนึ่งเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้นี้เด่นสามนะคะ เลขธงชัยก็เด่น หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูย้อนหลัง นะคะอันนี้หนึ่งสามใช่ไหมเลขผีบอก เด่นหนึ่งสามนะคะ เลขผีบอกเด่นหนึ่งสาม คัมภีร์หวยเด่นหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งแต่ว่าเป็น หนึ่งสองไม่ใช่หนึ่งสามนะคะ คัมภีร์หวย คัมภีร์หวยนั้นมาเก้า รองหนึ่ง แต่ว่าเลขฟ้าประธานนี้ก็มีเก้าหนึ่งเหมือนกันนะคะ มีเก้าหนึ่งเหมือนกัน คัมภีร์หวยก็มีเก้าหนึ่งค่ะ ก็มีเก้าหนึ่ง เลขผีบอกก็เป็นเลข หนึ่งสามนะคะ เลขผีบอก เดี๋ยวเรามาดูเลขผีบอกเลยนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งสาม หนึ่งห้าแปดสามแปดห้านะคะ ต่อไป มหาเลขธงชัย ก็มีหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่ละ สำนักนี้จะเด่นหนึ่งแต่ว่าเป็นตัวรอง มหาเลขธงชัย งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวยสุดก็คือห้า รองหนึ่ง ต่อไปนะคะ ต่อไปเจ้าพ่อมหาลาภนะคะ เจ้าพ่อมหาลาภ เจ้าพ่อมหาลาภ เจ้าพ่อมหาลาภงวดที่แล้วไม่เข้านะคะ ไม่เข้า เข้าแต่คัมภีร์หวย งวดที่แล้วเข้าคัมภีร์หวยนะคะ ส่วนเจ้าพ่อมหาลาภงวดนี้ งวดนี้มาเจ็ด ศูนย์ห้านะคะ มาเจ็ดศูนย์ห้า มาเจ็ด มาศูนย์แล้วก็มาห้า ไอ้เจ้าพ่อมหาลาภงวดที่แล้วไม่เข้า ไม่เข้านะคะ เจ้าพ่อมหาลาภยังมีรองนะ ตัวเด่นก็คือเจ็ดแต่ว่าตัวรองก็คือห้า ส่วนมหาเลขธงชัยเด่นห้า นะคะรองหนึ่ง งวดนี้เด่นหนึ่งเยอะนะคะ มหาเลขธงชัย มหาเลขธงชัย เด่นห้ารองหนึ่ง มาดูเลข เหล็กไหลงวดที่แล้วเข้าตรงๆนะคะ เลขเหล็กไหล งวดนี้ที่ว่าเด่นหนึ่งนั้น มาแรง แอดก็เลยมา เม้นไว้นะคะ นี่ค่ะ หนึ่งของนี้มาแรง หนึ่งหกหรือจะเป็นหนึ่งเก้านะคะ ถ้าเป็นหนึ่งหก หนึ่งหกกลายมาเป็นหนึ่งเก้านี้ก็ ไอ้หนังสือมหาลาภนี้ก็ มาหลายสำนักนะคะ เด่นหนึ่งกับเก้า ส่วนเลขเหล็กไหลงวดที่แล้วเข้านะคะ เด่นแปดกับหนึ่งงวดที่แล้วเด่นแปดกับหนึ่ง ก็ ออกมาเป็นแปดเก้านะคะ แต่ว่าหลักร้อยเขาให้มาศูนย์ ออกเจ็ดแปดเก้านะคะ สรุปแล้วเลขหนังสือ มหาลาภ เข้าหน้าเหล็กไหลนะคะ งวดที่แล้วเข้าหน้าเหล็กไหล ถ้าหน้าเหล็กไหลงวดนี้มา หนึ่งกับหกนะคะ มาหนึ่งกับหก หนังสือติ๊กฮีโร่บนเด่น ติ๊กฮีโร่นะคะ บนเด่นเก้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์ เด่นเก้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็คือเลข ฟันธงของหนังสือมหาลาภนะคะ เด่นห้าเด่นเก้ากับห้านะคะ ฟันธงของหนังสือมหาลาภ เด่นเก้า รองห้า ส่วนอาจารย์ประสิทธิ์นั้นเด่นสอง อาจารย์ประสิทธิ์งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะไม่เข้า รวยเส้นทางรวยมาหก เลขเหนือเซียนมา เลขเหนือเซียนมาสามนะคะ เลขพ่อแก่มาสองกับเก้า ฟันธงที่เลขเจ็ดนะคะฟันธงที่เลขเจ็ด มหารวยมาห้าสามเก้า เลขด่วน มาสี่นะคะเด่นสี่ แปลกจากเพื่อนนะคะ แปลกจากเพื่อน อาจารย์เทพสถาพรเด่น หนึ่งกับห้านะคะ อาจารย์เทพสถาพร เด่นหนึ่งกับห้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม งวดนี้ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะคะเรามาดูเลขหน้าปกกันเลยจ้า นี่คือเลขหน้าปกมหาหนังสือมหาลาภนะคะ งวดประจำวันที่ หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไป งวดนี้ ส่วนมากนะคะเลขจะเด่นเก้ากับหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ